ขณะนี้ทริปของพวกเรานะครับ กำลังจะเดินทางไปที่เกาะกระดานนะฮะ
แล้วก็เกาะกระดานค่ะ ตอนนี้กำลังพีคที่สุดของจังหวัดตรังเลยก็บอกว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย
ของโลก
อ๋อครับ
ก็จะลองไปดู ที่จริงงั้นเราก็อยากจะพักตรงนู้นนะ แต่ว่าเต็มหมดเลย
เขาพักเต็ม
ก็เลยพักที่นี้แล้วก็ไปเที่ยวที่นู้นด้วย
ครับตอนนี้เกาะกระดานนี่ติดอันดับโลกนะฮะอันดับต้นๆเลยนะฮะ
ใช่
อันดับหนึ่งเลยค่ะอันดับหนึ่ง
เรื่องความสวย ความเป็นธรรมชาตินะฮะ ตอนนี้เรือก็เริ่มออกจาก ชายฝั่งแล้วครับ เรือหางยาวที่พวกเราจ้างมาก็พาพวกเราออกจากชายฝั่งที่เกาะมุกเพื่อมุ่งหน้าไปยังเกาะกระดาน แต่เส้นทางที่ผ่านไปสู่เกาะกระดาน เราจะแวะชมชายหาดเล็กๆซึ่งอยู่บนเกาะมุกก่อนชายหาดแห่งนี้มีชื่อว่าหาดสบาย ตลอดเส้นทางที่ผ่านไปยังหาดสบาย อาจจะสัมผัสกับท้องทะเลสีครามและภูเขาหินผาสูงตระหง่านรูปทรงสวยงาม และผ่านจุดที่เป็นไฮไลท์สำหรับการดำน้ำดูปะการังอันนั่นก็คือถ้ำมรกต ครับนี่เป็นทริปที่ว่า ทางเรือนะฮะที่เราจ้างมานะฮะเขาแถมให้ตรงนี้คือที่อะไรนะฮะ
ชายหาดสบาย
ชื่อว่าหาดสบายนะฮะอยู่ที่ตรังเหมือนกันนะครับ
สบายมากเลย
อยู่บนเกาะมุกเหมือนกันเขาบอกยังอยู่บนเกาะมุก
อ๋อยังอยู่ที่เกาะมุกนะฮะ
ใช่ใช่ถามเจ้าหน้าที่
ทางผ่านที่เราจะไปเกาะกระดาน
ครับหาดสบายนี้ก็มีเนื้อที่ไม่เยอะนะครับ
มันสบายจริงๆ
<laughs> มีเนื้อที่แค่นิดเดียวนะ
มีโขดหินเนี่ยถ่ายรูปสวยงามมากสวยสวย
แต่ก็ยังเป็นธรรมชาตินะฮะ
สวยค่ะ
สบาย
แนะนำหาดสบายหน่อยครับ
สบายสบาย
สบาย โยหาดสบาย
มาเร็ว
ถึงชายหาดสบาย ตัวชายหาดไม่ใหญ่มากครับแต่ก็มีความสบายสมชื่อเป็นชายหาดที่เงียบสงบ มีนักท่องเที่ยวมาเยือนน้อย เป็นชายหาดที่มีความเป็นส่วนตัวสูงมากครับ หากท่านอยู่บนเกาะมุกนะฮะก็สามารถพายเรือคายักมาได้ระยะทางไม่ไกลมากครับ น้ำทะเลหน้าหาดสบายใสมากเลยครับจนสามารถเห็นตัวปลาแหวกว่ายได้ชัดเจน เป็นชายหาดที่มีคลื่นลมไม่แรงนะฮะ เพราะโดยรอบชายหาดของหาดสบายนะฮะเป็นภูเขาหินผารูปทรงโดดเด่น ช่วยกำบังทิศทางลมได้เป็นอย่างดี ชายหาดของหาดสบายจะมีทรายละเอียดนะฮะบวกกับน้ำทะเลสีครามคลื่นลมเบาๆเหมาะกับการที่เพื่อนๆจะลงไปเล่นน้ำสัมผัสกับธรรมชาติชิลๆของหาดสบายแห่งนี้ครับ ครับขณะนี้เรามาถึงเกาะกระดานแล้วนะครับ เป็นเกาะที่ว่าตอนนี้ ฮิตที่สุดนะฮะของทะเลตรังครับนะฮะติดระดับโลกเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับเกาะกระดานครับ
สบายเนาะสบายกว่าเกาะมุก พูดถึงเขาสะอาดกว่าชายหาดเขาจะยาวกว่า แล้วก็ ใสไม่ค่อยมีขยะ ไม่ค่อยมีอะไรค่ะ มันก็สบายกว่าเนาะอืม
ถามมานักท่องเที่ยว ชุดสีฟ้าหน่อยนะฮะว่าใช้เวลาเดินทางไกลไหมครับจาก
ใช้เวลาเดินทางประมาณจากเกาะหาดสบายมาถึงเกาะกระดานนี่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็พอลงมาถึงได้สัมผัสทิวทัศน์อะไรแล้ว น้ำทะเลอ่ะมันจะใสกว่าที่อื่นใสมาก หาดเขาก็สวย
ที่พักก็ดี
หาดสวย
ครับ
แต่เต็มไงช่วงนี้มันเต็ม
เต็มเต็มค่ะเต็ม
โดยช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์นะฮะเกาะกระดานก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาตินะฮะ
เนี่ยฝรั่งเต็ม
มาใช้บริการเยอะครับตอนนี้รีสอร์ทบน เกาะกระดานนะฮะเต็มหมดทุกที่แล้วครับ
เต็มหมด
เต็มหมดเลย
หลังจากสงกรานต์น่าจะว่างประมาณวันที่16 17
ผมขอเล่าประวัติของเกาะกระดานนะฮะตามที่ทราบมาให้เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้นะฮะ ซึ่งชื่อของเกาะกระดานนะครับ มีที่มาจากเรื่องเล่าสมัยก่อนว่าในสมัยโบราณนะฮะมีการค้าขายทางทะเลด้วยเรือสำเภา โดยมีนายลิบงนะฮะคนยากจนบนเกาะนี้นะฮะได้แต่งงานกับลูกสาวของเจ้าของเรือสำเภาก็คือนางมุก หลังจากนั้นนะครับกิจการค้าทางเรือสำเภาของนายลิบงนะฮะก็เจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยนะฮะนายลิบงก็ล่องเรือสำเภากลับมาหาบิดามารดานะฮะเพื่อเยี่ยมเยียนนะฮะแต่ก็อับอายที่มีพ่อแม่ที่ยากจนจึงได้ผลักผู้บังเกิดเกล้าล้มลงนะฮะแล้วแล่นเรือจากไป พ่อแม่ของนายลิบงจึงสาปแช่งไว้ทำให้เรือสำเภา ที่นายลิบง ออกทะเลไปนะฮะโดนคลื่นลมอับปางลงนายลิบงและภรรยาเสียชีวิต นายลิบงก็เลยกลายเป็นเกาะลิบงนะฮะส่วนนางมุกภรรยาก็กลายเป็นเกาะมุก ส่วนไม้กระดานของเรือสำเภานะฮะ ที่อับปางลงนะฮะก็ล่องลอยไปในทะเลแล้วกลายเป็นเกาะกระดานครับ เกาะกระดานนะฮะตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตังจังหวัดตรังนะฮะพื้นที่ของเกาะกระดานแบ่งออกเป็นสองส่วนก็คือส่วนของอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม และอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของเอกชนและชาวเกาะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหมู่บ้านชาวเกาะ และเป็นที่พักรีสอร์ทตากอากาศของนักลงทุน ด้วยความโดดเด่นทางธรรมชาติที่เกาะกระดานนะฮะมีน้ำทะเลที่เขียวใสเหมือนมรกต จึงจัดได้ว่าติดอันดับท้องทะเลและชายหาดที่สวยงามติดอันดับหาดหนึ่งของโลกนะฮะ ของท้องทะเลใต้ฝั่งอันดามัน เกาะกระดานเคยได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานวิวาห์ใต้สมุทรของจังหวัดตรังมาแล้วครับ ชายหาดของเกาะกระดานนะฮะมีความยาวประมาณ2 กิโลเมตร เป็นชายหาดที่มีทรายขาวละเอียดนะฮะน้ำทะเลใสเหมือนกระจกนะฮะจนสามารถมองเห็นริ้วของพื้นทรายใต้ท้องน้ำบริเวณด้านหน้าชายหาดของเกาะกระดานนะฮะอาจจะมีแนวปะการังทอดยาว ซึ่งเป็นปะการังน้ำตื้น ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะฮะนิยมมาดำน้ำเพื่อชมปะการัง อันเป็นมนต์เสน่ห์ทางธรรมชาติใต้ทะเลไทยครับ ธรรมชาติของปะการังใต้ท้องทะเลของเกาะกระดานนะฮะ มีความสมบูรณ์มากครับมีทั้งปะการังสมองปะการังเขากวางและก็ปะการังอื่นๆอีกมากมาย และบริเวณด้านหน้าหาดของเกาะกระดานนะฮะยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่สวยงามอีกหาดหนึ่ง บนเกาะกระดานนะฮะมีความสะดวกครบครันครับนักท่องเที่ยวหรือเพื่อนๆนะฮะที่มาเที่ยวบนเกาะกระดานนะฮะ ก็สามารถ จองที่พักรีสอร์ทชิลๆนะฮะตามความชอบได้ ซึ่งมีอยู่มากมายหลากหลายสไตล์ นอกจากที่พักสุดชิลนะฮะของเกาะกระดาน สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเล่นกีฬาทางน้ำนะฮะเช่นกระดานโต้คลื่นนะฮะทางด้านหลังของเกาะกระดานนะฮะจะมีอ่าวเล็กๆแต่มีคลื่นลูกโตๆนะฮะสาดเข้าหาชายหาด เป็นละลอกละลอกนะฮะก็เหมาะอย่างยิ่งนะฮะสำหรับการเล่นกระดานโต้คลื่น สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาทริปท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนในหน้าร้อนปีนี้นะฮะผมขอแนะนำเลยว่าเกาะกระดานนะฮะของท้องทะเลจังหวัดตรังก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของภาคใต้ที่เพื่อนๆไม่อาจพลาดได้ครับ ท้ายสุดของคลิปนี้ ผมหวังว่าคลิปนี้นะฮะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ เพื่อหาวันเวลาว่างไปพักผ่อนยังเกาะกระดานนะฮะทะเลตรัง ไว้ในโอกาสหน้านะฮะมีทริปใหม่ๆที่ผมไปเยือนมาอาจจะนำมาทำคลิปฝากให้เพื่อนๆชมอีกครั้งครับ สวัสดีครับ